พี่น้องเอ๋ยแสงอาทิตย์สาดส่องฟ้า บอกเวลาของมื้อใหม่ ไทเฮือนไกลเฮือนใกล้ ตื่นแต่เช้าออกสู่งาน เมืองอีสานพ่ายพื้น คำสอนโบราณว่า ให้ตื่นเดิกคือกา หากินคือไก่นั่น ขยันไว้สิบ่จน เกิดเป็นคนให้ทนดิ้น ด้นดันไปหากินต่อ อย่าสิมัวทดท้อ งอมือเท้าบ่เอาหยัง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มาพ้อกันคลิปที่2กับสวนเกษตรผสมผสาน2ไร่จัดเต็มอีหลี เดี๋ยวตามไปเบิงไปออนซอนนำกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะอ้าย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ้อกันคลิปที่2ค่ะพี่น้องคะทักทายกันไหมสวัสดีกันอีกเทื่อนึงค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่สวนผสมผสานหลากหลายมีสุยางของอ้ายสุรศักดิ์ ศรีโคตร
ครับผม
ค่ะบ้านนาเยียตำบลนาเยีย
ครับ
อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
เบิงหันพาไปเบิงสวนกล้วยโดยเฉพาะ
ครับ กล้วยไข่กำแพงเพชรครับ
กล้วยไข่ กำแพงเพชรนะคะ
ครับ
ตอนนี้อีกคลิปหนึ่ง <laughs> ขอแบ่งเป็นสองคลิปพี่น้อง ในโซนนี้อ้ายมีอย่างแน่คะ นำเสนออ้ายนำเสนอ
ครับ
<laughs>
ก็หลายอย่างอยู่ครับ
ค่ะ
อ้อมไปทางพุ่นก็จะเป็นหมูเป็นปลาเป็น
ค่ะ
สอง สระน้ำครับมาทางนี้ก็พืชสวนคือกันนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลายอย่างครับ
ปลูกสุอย่างเนาะ
ก็บ่มีแต่กล้วยนะครับ มีหลายอย่างอยู่
ค่ะ นี่คือจังว่าเฮาก็ถอนถั่วออก
ครับถอนออกแล้วถั่ว
ปลูกข้าวโพดลงอีก
ครับขายได้วันไปตัวนี้ขายได้เดือนได้สัปดาห์ไปตามเราน่ะแม่บ้านแล้วก็เฮ็ดไป
โอ้ อ๋อ ค่ะ มัน
ครับ
หยังคะนี่
นี่ล่ะเพิ่น
มันหวานญี่ปุ่นบ่
มันหวานญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
เพิ่นก็ได้มาปลูก
ค่ะ
ครับ
นี่ปลูกแล้วแม่นบ่อ้ายหรือช่ำนี่
ครับปลูกแล้วปลู
เขาเป็นหัวหรือยังคะ
กกันเพิ่นถอนไปเบิดแล้วม่วนนี่มันก็เป็นเครือเอามากองไว้มันก็เกิดบาดนี้เครือเก่ามันครับ
เอา อ๋อ นี่ถ้าเราเอาไปขยายอีกก็ได้เลยเนาะ
ได้เขาก็ตัดเอานี่ล่ะ
อ๋อ เขาขายฮอดอันนี้เด้อ้าย
มัน สิแม่นอยู่ไปจักมันอื่นอยู่นี่มีแต่ขอกัน
เอาแม่นบ่
<laughs> ครับ
เขาว่ายอดละ2 บาทพุ่นเด้อ้าย
มันหยัง
เครือละ2 บาทยอดมันนี่โอ
ครับ
้
ครับ
ขายแต่หัวบ่คะ
ครับ
อ๋อ กิโลละเท่าใดคะอ้าย
20 บาทครับ
20 อ๋อ เอื้อยว่า20 บาทว่าซั่น
ครับ
ไปเบิ่งคือจังว่าสระน้ำ3หน่วยพุ่น
ครับ
อ๋อ พื้นที่2ไร่
แต่ว่าค้ำมันก็ย้านมันหักนะเพราะลมมาลมมา
พื้นที่ 2ไร่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม2ไร่กับบ้านนั่นน่ะที่อยู่อาศัย
เครืองามหลายใหญ่หลายจนได้เอาไม้ค้ำ พื้นที่2ไร่ ใส่ทุกอย่าง <laughs>
อันนี้หอมทองนะครับ
ค่ะ นี่ต้นหยังอ้าย
ลำไยครับ
ลำไย ลำไย มังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ
ครับ ต้นทุเรียน4-5ต้น
อันนั้นคือ
เผือกเพิ่นไหมครับ
เผือก
ครับ
เขามีหัวแล้วบ่คะนั่น อ๋อ อ๋อค่ะ ย่างมาใส่กล้วยพี่เด้
ตัวนี้หอมทองครับ
นี่กล้วยหอมทอง
ครับผม
บ่ได้ใส่ถุงผักแยงไว้เนาะ
ครับ
พี่น้อง แปลกบ่ พื้นที่ดินอ้ายเพิ่นว่า ปลูกกล้วยน้ำว้าบ่ได้ แต่ว่าปลูกกล้วยหอมเครือใหญ่ๆ
ครับ
ค่ะ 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 ปกติอ้ายเอากล้วยไปขายไสคะ
ลูกเอาไปขายให้แหน่ทางโรงพยาบาลแหน่ครับ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดงาน
ก็ส่งเขาเข้าไปขายเมืองก็มีครับ แม่ค้าเพิ่นเอาไปทั้งขายทั้งเมืองพู้นล่ะ
อ๋อ อ๋อ มีแม่ค้ามารับ
ครับ
อ๋อ แล้วก็
ก็ส่งเพิ่นนำ
ลูกชายเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
ลูกชายก็เฮ็ดงานครับก็แล้วแต่แล้วเพิ่นก็ได้เอาไปครับ
เพิ่นเอาไปขาย อ๋อ ค่ะ ถ้าเป็นกล้วยหอมนี่อ้ายขายจั่งใดคะ
นี่คุณหมอ
หวีละ
ครับ
อ๋อ ประมาณ40-50 บาท
ครับ 40 บาท 50 บาทใหญ่อีหลีก็50น้อยก็40ถึงนี่ก็40 ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะ มาเบิ่ง
หดนี่ตื้มกันไป
ค่ะ นี
โอ้ไข่ก็ดินบ้านโอ้ยเกียกขี้ตมคักแท้
่ หมู
ฝนตกห้ามมันแต่ที่โตนจังว่า
<laughs> เลี้ยงหมูนำ
ครับ
หมูหยังคะอ้ายนี่
หมูสั้นกับหมูป่านะครับแม่พันธุ์มันอยู่ทางในพุ่น3-4 ตัวมันถือ มันสมพันธุ์นะครับม่วนนั้น
โอ้ยเละแห้งลูกเอ้ย
ครับ เด้
มาคาบเอาต้นกล้วย
แต่สงสารมัน
จ้า
ผู้มันแม่พันธุ์ขังไว้อยู่มันอยู่แหงอยู่พุ่น
อ๋อค่ะ
มันจะออกลูกใน2 เดือนนะครับ
ค่ะ
สร้างมันอยู่อดเอาวะ
เลี้ยงหมูด้วยเนาะ อ้ายเลี้ยงหมูมาโดนแล้วบ่คะ
เลี้ยง มาท่านพ่อปีหรอกครับปีไม่ถึงปีหรอก
ค่ะ บ่ทันได้แบ่งขายบ่คะ
ครับขายลูกมันชุดหนึ่ง
แบ่งขายหรือยังคะ ขายลูกไปชุดหนึ่ง
ครับขายลูกไปแล้วชุดหนึ่งครับ
อ๋อ ขายจั่งใดอ้ายลูกเขา
ออกลูก ตัวละ700ครับ
อายุประมาณจัก
ระยะประมาณ ออกนมนั่นแหละ
เดือน ยานมเนาะ
ครับยานม
ตัวละ700เนาะ
45 มื้อ50 มื้อ
จ้า จ้า
ครับ
ให้เบิ่งหมูก่อนค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลา
ครับ
สิพาไปเบิ่งปลาพี่น้อง ยังมีปลาอีกด้วยค่ะ สวนเกษตรผสมผสาน 2 ไร่ จัดเต็มใส่สุยาง
ครับ
ค่านี่บ่ได้ขุดไปขายบ่คะอ้าย
เนี่ยที่เราจัดการของเรา
อ๋อ ขายอยู่เนาะ
ครับ
ปกติเขาซื้อกันจั่งใดคะค่ะ อ๋อปอกขายเป็นข่าตาแดงแม่นบ่
ครับ
อ๋อข่าตาแดงปอกลำขายอ๋อจากปอกนอนี่เนาะ นี่อ๋อค่ะ กินต้มกินกับแจ่วมีเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงกบ
ปลากับกบม่วนมันเหลืออันนั้นล่ะเอาติดบ่อไว้อันละหม้องละ10 ตัว 20 ตัว
ขายลูกกบดีหลายที่บ่อ้าย
โอ้ยขายดีปีนี้มันเป็นหยังบุ
ขายดีจนบ่มีเหลือ
คนมาอยู่บ้านหลายไปจาก ตัวนี้เป็นบ่อปลานิลครับปลาที่เอามาไว้ขายจะเอามาเพาะไว้กับตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
ครับ
สระนี่กว้างปานใดคะอ้าย
สระตัวนี้
เป็น
ประมาณ5 เมตรทั้งยาวก็ประมาณ
10ได้บ่
12 เมตรนี่ละประมาณ12
15
เมตรครับ
12เมตร เลิก5เมตรบ่คะ
บ่เลือกบ่หลายตัวนี้มันเลือก2 เมตรครับ
อ๋อเลิก2เมตร
ครับ เพราะว่ามันเป็น จับปลานิลปลาตะเพียนมากก็มาไว้นี่หมายเขาก็จึงสอนขายเวลาเขามาเอานะ
ค่ะ อ๋อนี่ขายได้แล้วบ่คะโตเขา
ครับขายเหรอ
ประมาณจักโตโลคะอ้าย
ครับ ส่วนมากผมขายนี่เป็นขายปลาเขาเอาไปเลี้ยงครับ
อ๋อขายให้เขาเจ้าไปเลี้ยง
ครับเขาจะมาเอาไปเลี้ยง
ค่ะอ้ายขายจั่งใดคะนี่
นั่น ตัวน้อยแน่ก็ตัวละ3 บาทใหญ่ขึ้นมากก็4 บาท 5 บาทแล้วแต่ผู้เอา
เออส่ำใดงูก็มีบัดนี้
งู
พี่อย่าเพิ่งขยับไปเดี๋ยวเด้องูอยู่ในน้ำน่ะเห็นบ่น่ะยกคออยู่นั่น
ไอ้งู
นั่น
ใส่มันจะแม่น
แม่นติ
ขาวๆนั่นบ่
ค่ะ
ลำมันตอนนั้น
<laughs>
<laughs> ลำมันปลามันกินมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่างูค่ะขาวๆนั่น
ลำมันลำมัน
บ่แม่นบ่เอื้อย
<laughs> โอ้ย
<laughs> ยกคอว่าซั่น
ถามแน่ว่าเป็นปลาจักเดือนขาย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนี่เป็น
3 บาท 4 บาท
อ๋อ
ครับ
นี่อ้ายจะขายตั้งแต่3บาทขึ้นไปแม่นบ่คะ
2 บาท
2บาท
บาทหนึ่ง2 บาท 3 บาท
เบิ่งโตส่ำใดเบิ่งจั่งใดอ้ายมัน
ตัวท่อเล็บนี่ตัวละบาทครับท่อเล็บ
อ๋อถ้านิ้วโป้มือเรานี่อ๋อ
ฝ่ามือเฮานี่ ครับ ถ้าใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็2 บาท 3 บาทนี่ซ้ำกินอยู่นี่ประมาณนี่ก็
ค่ะ
ตัวละ4 บาทครับ
อ๋อค่ะคือตัวใหญ่แท้ล่ะ
ก็ขายไปทีก็ขายให้พี่ให้น้องไป
แล้วมีในส่วนปลาที่สามารถกินได้แบบ
ครับ ครับ
ชั่งกิโลขายแล้วบ่คะ
นี่ครับ
อ๋ออีกสระหนึ่งแต่ตัวนี้เราเน้นขายปลาน้อยเนาะ
ปลาใหญ่ครับ ครับขายปลาหน่อยเป็นปลา
อ๋อปลาหยังนะคะอ้ายนี่
นิล
ปลานิล
ปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ
อ๋อเป็นปลาหมันหรือปลาบ่หมันคะ
ปลาธรรมชาติครับ
ปลาธรรมชาติบ่หมัน
ครับ บ่มัน
อุ้ยดีหลายพี่น้อง
ครับมันออกลูกเองมันครับ
ก็พอซื้อนำตัวบักใหญ่หนึ่ง <chuckles> ตัวบักใหญ่ขายถูกๆผู้ใดอยากได้พันธุ์ปลาเด้อค่ะเด้อปลาบ่หมันพี่น้องก็มานี่
ครับ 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 เดี๋ยวนี้มันจะเหลือแต่อันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
ค่ะ อันกบนี่จะเอาไว้เฮ็ดแนวบ่คะหรือเอา
เอาไว้นี่ละรอดแม่ค้าเขา
รอดแม่ค้า
ครับ
อ๋อ
เอาไว้แน่
จ้ะ
มันเขากระสั่งแน่
ค่ะ
ครับไปอยู่ไว้ของมันนี่ละ
ค่ะ ก็มีกบที่เหลือ จากขายกบน้อยเนาะ <chuckles> ใส่ปลาที่ว่ากินแบบเป็นตัวใหญ่ได้
นี่ครับตัวมาเดี๋ยวนี้แม่พันธุ์ปลาเข็งครับปลาเข็ง
บ่อใดคะ ปลาเข็งปลาหมอ
ครับ
อุ้ยคือตัวใหญ่แท้
เอา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ปลาบ่หมันคือกัน
หัวมันครับมันออกลูกเองมัน
ออกลูกเอง
ครับที่กายก็ขายลูกมันนี่ละมันเอาไว้
โอ้ค่ะ
มันก็ออกเขาก็ออกดีของเขาเลยล่ะ
นี่อ้ายบ่ขายบ่คะขายบ่
บ่ได้ขายดอก ครับ
อ๋อ เอาไว้ให้เขาออกลูกขายลูกเขา
ครับครับก็ขายลูกมัน
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ขายลูกเขา
ว่าแม่นปลานิลแหม ปลาเข็งว่าแม่นปลานิล
ตัวใหญ่ตัวน้อยครับตัวน้อยที่เป็นตัวผู้
น้ำเลิกบ่คะนี่อ้าย
เลิกอยู่ครับ2 เมตรนี่
ประมาณ 2 เมตร
ครับ
สระนี่ก็สิกว้างจัก15 เมตรเนาะ
15 คูณ 10ครับ
15 คูณ 10
ครับ
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ส่วนมากผมเห็นเบาะ
ให้ไข่อยู่นี่
พ่อพันธุ์แบบธรรมชาติครับ นี่ก็เห็นดอกรุ่นแรกก็เห็นนะ
อ๋อ อ๋อ
เริ่มซ้ำเล็บแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ย ตื่นเสียงปลา
ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่ค่ะ
สาวน้ำยืนครับ ตอนแรกผมว่ามันจะบ่ใหญ่ผมมันออกมาผมมาเลี้ยงลองเบิ่ง
ค่ะ
ก็ขนาดซ้ำกันกับซื้อเข้ามาคือกัน
โอ้ค่ะ
ผมก็งงอยู่เอ้า
เป็นปลาหมอพันธุ์ใดคะอ้าย
เพราะว่าได้ใส่ ฮอร์โมนฮอหยังก็คือใหญ่ว่ะ
เลี้ยงตามธรรมชาติอย่างเดียว
ครับก็ใหญ่คือกัน
ให้อาหารหยังคะ
ให้อาหารปลาดุก
ให้อาหารปลาดุก
ครับดุกกลาง
ให้ มื้อละจักเทื่อ
สอง
สองเทื่อ
ครับ
ค่ะ ปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติเลย
ปล่อยไปธรรมชาติ
เขาก็ใหญ่
เนี่ยครับ
เป็นปลาหมอพันธุ์ใดอ้าย
ชุมพรนี่แหละครับ
ชุมพรเนาะ
ครับมันเป็นตัวยาวๆ
อ๋อ
ถามเขาซื้อมาแต่ประมงนั่นๆตัวลูกมันครับลูกมันเริ่มออกมาแล้ว
หัวใหญ่ตัวยาวนั่นเด้ลูกเขาก็มี เออ ลูกซ้ำ2 นิ้วแล้วค่ะพี่น้องคะ
นั่นครับมันออกมา
ค่ะ โอ้เนาะ
ครับชุดขายก็คือชุดตั้งแต่เลี้ยงมา
ค่ะ
มันอายุมันได้5 เดือนก็คือจับขายนะครับ
อ๋อตอนนั้นจับขายคือเลี้ยงที่แรก
ครับหลังจาก5 เดือน5 เดือน6 เดือนมันก็มีไข่ก็เอาไว้นะครับ
อ๋อ ก็เอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย
ครับ ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ขายรอบใหม่
อ๋อ เดี๋ยวก็จะมีลูกเขาให้ได้ขายเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ มีหอยนำติอ้ายอยู่ในสระนี่
หอยเชอรี่ครับ
อ๋อมีหอยเชอรี่ด้วยไข่เต็มหนึ่ง
ไปได้แล้วทาง
จ้ะเบิดแล้วบ่อาหาร
นี่ไปทั้ง
ทางนี้คือปลาหยังคะ
ปลาบัดสุปลา
ปลาเบิดซุปปลา
ไม่ว่าจังไหน ได้ไปตั้งแต่ปลาปึงคือ
โอ้วิวดีขนาดเลย
ปลาปึงปลากด
ปลาร่วมบ่คะอ้าย
ปลาร่วมครับ
ใหญ่แล้วบ่
ตัวใหญ่ก็มีตัวออกลูกใหม่ก็มีครับ
อ๋อมีแต่ปลาบ่หมันอยู่นี่
ครับมันมีปลามันเพ้ราะว่าปลามันออกลูกเองนะเบิดล่ะครับ
โอ เลี้ยง ปลาธรรมชาติบ่หมันทั้งนั้นเลย
ครับ
ออกแม่แพร่ลูกเต็มสาเนาะอ้ายเนาะ
ครับแต่ลูกมันเบิดเด้นี่ปลาปากมันนี่ครับ
อุ้ยปลาปากแม่นบ่นั่น
ลูกมันใหม่เบิด
ตัวใหญ่ๆเบิ่งหันแม่อ้าย
ตัวใหญ่มันก็จับไปนำตัวใหญ่อีหลีมันขึ้นแห้งปลาปึงครับ
ปลาหยัง ปลาปึงบ่โอ้ค่ะ
ครับ
จ้ะ อุ้ยนั่นๆๆ
นั่นล่ะมันขึ้นแห้งๆตัวใหญ่ครับ
ปลาปึงบ่ โอ้
นั่น
บรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ย ชมปลา นี่แหละนะคะ เป็นสวนผสมผสานเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นำคู่สาอ้ายก็ปลูกบักนาวเนาะ
ครับ
ผักกระถินบักนาวข่านี่หลายแฮงเป็นข่าตาแดงเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับปลาตาแดงก็มีปลาใหญ่ก็เพิ่งเริ่มขยาย
อ๋อค่ะ ค่ะจับขายอยู่บ่อ้ายซุมื้อนี้
ครับ จับขายตั้งแต่น้ำเต็มสระมันนี่บ่ทันได้จับเพราะว่าน้ำมันเลิกแห้ง
เลิกประมาณ
2 เมตร 3 เมตรพุ่นนะครับ
อ๋อ
น้ำ3 เมตร
แสดงว่าสระนี่จะใหญ่กว่าหมู่ ยาวจักเมตรนี่อ้าย
สระอันบ่อนี่ก็ขุดดินจากนี่ไปถมพุ่นตีแม่นเบิดตินี่
อ๋อถมป่ากล้วย
ครับป่ากล้วยแม่นเบิดเอาไปถม
อ๋อค่ะ
200รถครับ
ขุดจากนี่ไป200 รถ
ครับ ขุดขากนี่ก็บ่อหน่อยนะครับ
ได้สระนี่เนาะ 2หน่วย3หน่วยนี่เนาะ
ได้ครับ 200 รถครับ
อ๋อ
บ่ได้จ้างครับ
กว้างน่าจะประมาณสัก จักเมตรอ้าย30เมตรได้บ่
กว้าง ทั้งยาวสิถึงอยู่นะ30ครับ
30คูณ10นี่ล่ะเนาะ
กว้างก็สิ10นั่นนะครับ
อื
10
มค่ะ
ปลา
30คูณ10เมตร
ตัวใหญ่ก็มีออกลูกมันออกลูก บางคนก็ว่าแต่ปลาปากมันบ่ออกลูกมันบ่แม่น
ออกเบิดนั่นล่ะเนาะ
ครับมันออกเบิดซุปลา
แล้วถ้าเกิดเฮาขายเฮาจะขายกิโลละเท่าใดอ้ายปลากินได้แล้วนี่
ปลาปาก60 บาท
60บาท
ครับก็ซ้ำนั่นล่ะซ้ำพอมือเฮา
ถ้าแม่นอ้ายเอาขึ้นมาขายให้ถ้าพี่น้องเฮามาซื้อ
ปลาปึงก็โลละ 100
อ๋อปลาปึงกิโลละ100
ครับ ครับ
ปลาเข็งเฮามีขายบ่คะ
ปลาเข็งบ่มีเดียวนี่ครับ
ช่วงนี้บ่มีเนาะ
ครับตะกี้ก็ขายโลละ100คือกัน
ปลานิลมีบ่
ปลานิลก็มีอยู่ครับ
อ๋อตึกเอาเด้เนาะอ้ายถ้าสมมุติว่ามีคนมาซื้อเนาะ
ครับ มีอยู่นี่อวนก็มีอวนหลากครับ
อ๋อ
หลากเอาเลย
เอาจั่งซี้ถ้าเขาเจ้ามาซื้อย่อยแบบ
ซื้อไรก็มีตึกเอาครับตึกเอาครับ
2 กิโล3 กิโลตึกเอาบ่ อ๋อค่ะ
โยนแหลงก็ติดนะ
อ๋อก็พอได้กินอยู่เนาะ
ครับพอได้กิน
ถ้าแม่นจะมาซื้อไปกินได้อยู่เนาะ
ครับ
จ้ะจ้ะ
ก็ขึ้น
กระชังเด้อ้ายนั่นกระชังอิหยังนั่น
ช่างพักปลาที่จะขายนะตะกี้
อ๋อคือตึกไปไว้หั่น
ครับอันตัวนั้นก็เลยเอากบมาไว้แน่
เพื่อ
หยับออกมาจากห่มตะกี้มันห่มหลายอย่างก็เลยเอามาตากแดดไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ อยู่ห่มหลายก็บ่ใหญ่
มีเลี้ยงกบนำ
ครับปกติจะเป็นกระชังพักปลาเบิดครับเอาปลาขึ้นไว้
อ๋อ
ครับ
เวลาจะขายต้องเอาขึ้นไปไว้หั่นก่อน
ครับเอาขึ้นไปไว้มันจังง่ายลูกค้ามาก็เอาอยู่หันโลด
อ๋อค่ะก็จะเป็นแบบนั้น
ลักษณะครับ ครับ
โอ้ปลาหลาย ตอนนี้บ่แม่นไข่บ่ฮื้อหน้านี่ไข่บ่
ไข่ครับมันไข่น่ะนะจังว่า
อืมค่ะ
เพิ่นกำลังไข่
ค่ะ จักหน่อยลูกเขาคือสิแตกเต็มอยู่นี่เนาะ
ครับพวกปลากดบ่ขึ้นดอกปลากดบ่ขึ้นตัวใหญ่ล่ะปลากดครับ
จ้ะ ปลากดก็มี โอ้ยต้มปลา
ปลากดปลาคัง
อุ้ยปลาคังก็มี
ปลาคังตัวละ2 กิโลก็มี
อุ้ยบ่คะ
ครับมันบ่ขึ้น
เฮ้ยต้มใส่ผักกะแยงพอดีเนาะหม้องหั้นน่ะเนาะ
ครับเพียงแต่ให้ใหญ่ๆ
<laughs> ผักกะแยงอยู่หั้นเนาะซั่นน่ะต้มส้มปลาคังเนาะ
ปลาคังก็เอามาปล่อยหลายเติบอยู่
ผักกะแยงพอดีเลยว่าซั่นนะ
อาศัยหลายปีเอานะปลาม่อน
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
ปลาคังมันได้หลายปี
ค่ะ ขายบ่อ้ายปลาคัง
ปลาคังนี่ย้านบ่ได้ขายดอกคือ
บ่หลายปานใดบ่
ครับ
อ๋อแต่ว่าหันตัวใหญ่
ครับเอาไว้ให้เป็นไว้กิน
เอาไว้ต้มซะเนาะอ้ายเนาะ
กับพี่กับน้องครับ
ค่ะก็สิเป็นแบบนั้น
ปลาคัง
สวนเกษตรผสมผสาน
ครับเฮ็ดให้มีอยู่มีกินนี่ล่ะครับ
ค่ะ บรรยากาศดีหลายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นั่งโอ้ว่าเป็นพักผ่อนชมวิว <laughs> อันอ้ายน้ำที่อ้ายว่าถ้าแม่นหน้าแล้งนี่ ถ้าแม่นน้ำแล้งน้ำบกลงนี่อ้ายเติมน้ำบาดาลบ่คะ
เติมน้ำบาดาลครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าอยากให้ปลาไข่
ค่ะ
น้ำบาดาลลงครับ
อ๋อเอาน้ำบาดาลเติมลงไป
ครับน้ำบาดาลลง
อ๋อค่ะ เขาจะมักน้ำใหม่บ่คะ
จะแม่นแนวนั้นล่ะคือ
เพราะว่าถ้าเติมน้ำลงนี่เขาไข่โลดแม่นบ่
ครับ มันสังเกตว่ามันจะไข่จะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ว่าถ้าฝนตกมาถ้าปลานอกปลาตายนี่
ค่ะค่ะ
ส่วนมากปลานิล
ค่ะ
ปลาตะเพียนปลาปากถ้าฝนตกมันจะตายเด้มันจะมีปลานอก
เขาคือตาย
ให้เอาอันปูนขาวหว่านกับเกลือ
เอา อ๋อให้เอาปูนขาวหว่านกับเกลือ
ครับยามมื้อเช้ามาคันตกแห้งๆอันหว่านโลด
โอ้เอาหว่านหลายบ่อ้ายซื้อคือจั่งสระหน่วยนี่เอา สระหน่วยนี่ถ้าฝนตกแห้งๆ
ปูนขาวก็ประมาณโลหนึ่งหั่นละหว่านอ้อมนี่เกลือก็ประมาณถ้วยชามหนึ่งซะถ้วยใหญ่เติบ
หว่านลงในน้ำนี่บ่คะ
หว่านลงในน้ำนี่ล่ะ
อ๋อแล้วก็เกลือที่เรากินนี่
เกลือเรากินนี่ล่ะ
ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งครับ
หว่านไปในสระนี่เขาจะช่วยได้
หว่านไป ช่วยได้ปลาสิบ่นอก
ปลาสิบ่นอกน้ำ
ก็เปิดน้ำใส่นี่เขากะว่าฝนแห้งน้ำไหลลงน้ำเป็นขุ่นๆตะกอนได้หลายนี่
ค่ะ ค่ะ
ให้เปิดน้ำซ้ำเมื่อใส่รถ
ให้ฟ้าวเปิดน้ำมาใส่
ครับว่า ซั่นปลาตาย
โอ
ครับปลาเยอะๆนี่ตาย
้ ถ้าปล่อยไว้ปลาสิตายว่าซั่นเถาะเนาะ
ครับทีนี้มีปัญหาปลาตายเพราะว่านั้นน้ำซ้ำเมื่อก็เอาไว้หั่น
อ๋อคือถ้าสังเกตเห็นว่ามื้อใดยามใดฝนตกเร่งๆแหน่ฝนตกแรง
ครับ ครับ ฝนตกแห้งครับ ให้เอาน้ำใหม่ลงโดดนะ
ถ้ามีน้ำขุ่นแหน่
ครับ
ให้เอามาน้ำใหม่ลงทันที
น้ำใหม่ลงทันที
อืม
ตะกอนจะนอนมันถือน้ำบาดาลจะเป็นกรดเนี่ยเด้
อ๋อ
มันจะทำให้ตะกอนนอนลง ครับตามแต่สังเกตมามันหลายปีก็ใส่ความสังเกตเอาครับเกษตรมัน
อ๋อ น้ำฝนติสิเป็นกรด
ครับ
<laughs> น้ำฝนติเป็นกรด
จักตัวไหนเป็นกรดแต่ว่ามันถือน้ำบาดาลมันนอนมัน
มันนอน
ครับมันนอน
ปลาก็บ่ตาย
ตะกอนนอนลงครับ
อ๋อแก้ปัญหาปลาตายได้
ว่าปลามันอยู่ได้ปลามันหลายแห้ง
ปลาอ้ายก็อยู่ได้แบบนี้
ครับก็อยู่
บ่ตายเนาะบ่มีปัญหาเนาะอ้ายเนาะ
บ่ตายบ่มีปัญหา
อ๋อแต่เคยเจอบ่ตั้งแต่เลี้ยงเขามานี่
เค
ค่ะ
ยเจอตั้งแต่ว่าท่านเอาน้ำลงพุ่นติว่าแต่ฝนตก
อ๋อ อ๋อ ก็เลยสังเกตได้
ครับเลยจัง
บัดตานี้ผู้ใดบอกคือรู้ว่า
ตายแม่ละกิโลท้องใหญ่ๆปลาปากเนาะ
โอ้
ท้องไข่ๆโอ้ยแต่เสียดายปลานิ่นก็
โอ้
ตัวใหญ่ๆฟูครับเท้าขึ้น
โอ้บ่คะ
ครับแล้วหลังจากเฮ็ดแนวนั้น
ค่ะ
บ่ทันตายจักเทื่อ
ผู้ใดบอกอ้ายว่าเอาปูนขาวมาลงเอาเกลือมาใส่
ก็ศึกษาจาก YouTube นี่แหละครับก็เบิ่ง <laughs> อาจารย์ใหญ่นี่ล่ะครับ
<laughs> อาจารย์ยูอาจารย์ใหญ่ยูอีกแล้วโอ้จ้ะๆๆเอาไฟมาไว้หั้นนำไต้ไฟให้แมงไม้มาบ่คะหรือจั่งใด
<laughs> ให้แมงไม้ให้ปลาครับ
โอ้ เปิดยามกลางคืน
ครับ
โอ้สบายเลย
ผมว่า ล้อมอยู่หั่นติส่ำหน้าร้านหมอลำหมู่คือกันติครับยามแม่นเพิ่นมักไฟคัก
เดี๋ยวยามกลางคืนบ่
ครับ
ปลามาอ้อมอยู่หั่น้
โอ ย
ว่าแม่นเต้นรำ
มันก็หมุนกันอยู่เรื่อยๆญาติกัน
<chuckles> หน้าฮ้านหมอลำหมู่
ว่าหน้าร้านหมอลำหมู่คือกันเห็นไฟแสงสี
แมงไม้หลายบ่ ยามกลางคืนแมงไม้หลายบ่คะ
เดี๋ยวนี้บ่สู้หลายแล้วครับมันกินหลายล่ะเบิดปีเนาะก็มาบ่ทน
อ๋อ
มาบ่
ถ้าแม่นแมงไม้หลายๆนี่ว่าแม่นหน้าฮ้านหมอลำหมู่
โอ้ย กินแซ่บกินนัวอาหารเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิแนะนำพวก
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเลี้ยงใหม่มีสระใหม่จั่งซี้
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าจะปล่อยปลานิล
ค่ะ
หรือปลาตะเพียนปลาปากนี่
ค่ะ
หญ้าครับ
หญ้าจั่งใด
ครับ
ค่ะ
มันจะกินหญ้า ผักบุ้งหญ้าเนเปียประเภทหญ้าเนี่ยหญ้าน้ำเหยาถิ่มครับมันกินดีนี่
โอ้เขาเป็นปลากินพืช โอ้เอาโยนลงไปในสระเลย
ครับนั่นคืออัน ลำมันผมหักมากลางมันนั่นถิ่มลงนั่น
อ๋อแล้วมันสำปะหลังก็กิน
ครับบ่ได้เหลือแต่กลางนั่นครับ
<chuckles> คือเลี้ยงง่ายแท้
มันก็กัดกินแห่มันจะว่ายังหยังนี่สิไปอาศัยตั้งแต่อันหัวอาหารเม็ดเขาครับ
ค่ะ กินได้เบิด
ว่าซั่นต้นทุนที่สูงครับ
อ๋อค่ะค่ะ
กินได้หมด
กินผักเนาะกินหญ้า
ปลากินพืชครับมันเลี้ยงง่ายที่สุดคือปลานิลกับปลาตะเพียน
ปลานิลกับปลาตะเพียนเนาะอ๋อ
ครับ ครับ กินพืชสมกับว่าปลากินพืช
จ้ะ จ้ะ อ้ายเว้าสู่ฟังแหน่ค่ะอ้ายตั้งแต่อ้ายแบ่งที่นา9ไร่เนาะ
ครับ
มาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน2ไร่เนี่ย อ้ายว่ามันดีหรือว่ามันแตกต่างจากแต่กี้แต่ก่อนจั่งใดคะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามัน คิดถูกอยู่แหล้วครับอันนี้
ค่ะ
แต่ก่อนนี่ อึดกินอึดอยากเดะมาไร่มานา
อืมอือๆ
ให้กับดีก็ต้องไปซื้อปลาทูเดะจั่งออกมานาแต่กี้บ่ได้บ่แนว้หาบ่แนวกิน
โอ มาดำนาก็ได้ไปซื้อปลาทูมาป่น
ครับอยากมาก็ไปซื้อปลาทูครับ
มาปิ้งอ๋อค่ะ
บัดนี้ก็ บ่เปลี่ยนพฤติกรรมจักเทื่อว่าชาวไร่ชาวนาก็สิเฮ็ดแต่แบบเก่านะครับ
อ๋อ
มันก็เลยมา ตัดสินใจเฮ็ดมันก่อนนะว่านาก็นาพ่อแม่ปันให้แล้วล่ะว่าซั้นนาเจ้าของแล้วล่ะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเฮ็ด
ตั้งแต่เฮ็ดมา
ว่า ครับ มันก็บ่อึดอยู่อึดกินติบัดนี้
ปลา
แม่นบ่ได้ขายเราก็ได้กินบัดนี้
อ๋อค่ะมีซุอย่างเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ
เท่าที่เห็นในสวนนี่
มันมาเองมันครับปลาก็ดาย
อืมค่ะค่ะ
ออกลูกเองมัน
เบิ่งติล่ะ
ครับมันมาปลาซิวมันก็มา
ค่ะ
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ดี ดีต่อใจ
ครับดีได้กินได้อยากได้กินได้ลูกหลานก็ได้กินพี่น้องก็ได้กินนำบ่อึดบ่อยากลูก
ดีค่ะ ค่ะ บ่อึดบ่อยากบัดตานี้ แต่กี้มานาขนาดไข่ยังเข้าไปซื้อในหมู่บ้าน
ครับ
<chuckles> มานามานากินปลากระป๋องบ่อ้ายบ่ <chuckles>
ฮ้วย ครับบ่มีให้ไปจกเอาไข่อยู่ในรังไก่มาคั่วพู้นติมันอึดแต่กี้
โอ้คือเรามีไก่บ้านแต่กี้ก็ได้ไป
ครับ ครับ ก็มี
ลักเขา
ครับพู้นแหล้วมันมีกินอีห้ลีเดะ
โอ มันคือสิอึดปานนั้นแท้แม่นบ่อ้าย
ครับแต่กี้อึดยังว่าจั่งว่าได้คิดมาเฮ็ดแนวนี้
อ๋อ บัดตานี้บ่จักอึดเนาะ
ครับ ครับก็ให้เริ่มเฮ็ดซะผู้บ่ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ดซะครับ
ค่ะค่ะ
ครับรับรองว่าบ่เสียหายครับ
อืมค่ะ
มีแต่ผลบวกครับ
ค่ะ ดีต่อใจ
อย่าสิไปติว่าดินบ่ดี
ค่ะค่ะ
ครับ ต้นไม้มันบ่ได้กินดินเด้ครับ ถ้าต้นไม้กินดินไร่นาพอเฮาบ่ยั่งดอกเพราะว่าเฮาปลูกแต่ต้นไม้ปลูกตั้งแต่เข้าแต่นี่
เออ ค่ะ
มาจักเท่าไหร่ปีแล้วครับ
ค่ะ
ยังคือเก่า
ค่ะ
ต้นไม้มันกิน มวลย่อยสลายของพืชซากสัตว์ซากพืชซากสัตว์พุ่น
ค่ะ
ฝุ่นที่เฮาให้มันพุ่นมันกินตัวพุ่นครับ
ค่ะ ค่ะ
มันบ่ได้กินดิน
มันบ่ดีเราก็ปรับปรุงเอาติล่ะเนาะอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ปรับปรุงเอาครับ เฮ็ดได้เบิดครับ
ค่ะ ว่า
แต่ว่าเฮา เฮ็ดไว้หยังเฮ็ดไว้เพื่อ ครอบครัวเพื่อลูกเพื่อหลานเฮาครับ
ค่ะ
จะได้กินเฮาก็ได้กิน
ค่ะ ดีนำหลายดีใจนำหลายอ้ายดีหลายดีหลายพี่น้องค่ะนั่น
ครับมันดีตัวนี้ล่ะครับ
บ่อึดอยู่อึดกินเนาะอ้ายบัดตานี้เนาะ
ครับบ่อึดอยู่อึดกิน
จ้ะอะ เว้าสู่พี่น้องฟังแบบนี้ล่ะนะคะนี่รายได้หลักๆตอนนี้จากในสวนเฮานี่อ้ายมาจากไสแหน่คะ
รายได้หลักๆซุมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
กล้วยไข่ครับน่าจะกล้วยไข่
กล้วยไข่
ครับตัด
ออกซุมื้อบ่อ้าย
ออกสู่อาทิตย์ครับ
ออกซุอาทิตย์อ๋อตัดเป็นอาทิตย์
ตัดเป็นอาทิตย์ครับ ครับ
อ๋อ เอาเฉลี่ยอ้ายมีรายได้ประมาณสัปดาห์ละ เท่าใด แก้วมังกรแหน่กบนำจั่งซี้เอามาถัวเฉลี่ยใส่กันเบิ่งตกสัปดาห์ละประมาณเท่าใดอ้าย
แก้วมังกร
อา
จะออกเดือนละเทื่อ ครับ
อาๆๆเดือนละเทื่อ
เทื่อละ20 กิโล นี่ล่ะ
เดือนละ20 กิโลอ๋อตั้งแต่ฤดูกาลเขาน่ะเนาะ
ครับ 20 หลักนี่แหละครับ ครับ
จ้ะ
มันจะออกเดือนเทื่อมันจะออกอยู่6 เดือนแก้วมังกร
โอ้
ครับออกอยู่ 6 เดือนแก้วมังกรครับ
ออก 6 เดือน นั่นส่วนแก้วมังกร
ส่วนแก้วมังกร
ออกประมาณเดือนละ20กิโล
ครับ
ค่ะ
อันนี้
กบ
กบขาย
ช่วงเขาเบิ่งหั้น
ออกช่วงเขาขายวังหัน
ค่ะ
ก็ประมาณ 5,000 ตัวตัวน้อยมันครับ
กบประมาณ5,000โต
ครับ
ตัวละจักบาทอ้าย
ตัวละ2 บาท
นั่นเงินหมื่นแล้วตัวละเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าผมบ่ขายตัวน้อยตัวน้อยมันเอาไปมันก็บ่รอดนะอยากให้ลูกค้าเอาไปให้มันรอด
<chuckles> อืม ก็เลยตัวใหญ่แน่
ครับก็เลยให้มันใหญ่นะ2 บาทจังขายนะ
อ๋อตัวละ 2 บาทจั่งขาย
ครับ
ก็ได้เงินหมื่นแหล้วเนาะอ้ายเนาะน่ะเนาะ
ครับ ก็มาได้จากปลาลูกปลานี่นี่ล่ะ
ลูกปลานิลอีก
ครับ
ตัวละ2บาท3 บาท
3 บาทแล้วแต่ครับ
แล้วแต่ขนาด
คนเขา200คนเขา500 เงิน300เงิน
นั่น อุ๊ยเนาะเรามีรายได้
เอาถังมาใส่เอาครับ
มีรายได้ซุอย่าง
ครับ
กล้วยไข่อีกเออ
พอดี กล้วยไข่ครับ
ข่า
ข่าปอกจนเล็บได้บ่ยั่งหมดติ
ปอกกาขาย
<laughs> เรียบร้อยครับ
ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีถั่วดินนำ
ครับตัวดินก็ออกหมดแล้วครับหมดพอดี
มันหวานญี่ปุ่น
ครับ
โอ๊ยอย่าไล่เถาะพี่น้องมันหลายเอาจั่งซี้
โอ้ยครับมันหลายหลาย
ถือว่าเกือบทุกอย่างบักนาวอีกเนาะอ้ายเนาะบักม่วงบักนาว
ครับบักนาว ครับ
มันสารพัดอย่าง บ่ต้องประเมินราคาถ้าว่าซั้นเนาะในแต่ละสัปดาห์ถือว่ามีหมุนเวียนแล้วกันเนาะอ้ายเนาะจ้ะ
ครับ วันนี้ มะละกอนั่น
อ้าวบักหุ่งลืมเห็นบ่
คัน บักฮุ่งนั่น
อือๆ
ถ้าดิบคนซื้อบ่ดีเฮาก็ให้มันเฮิมบาดนี้
บักหุ่งเหิมบักหุ่งสุก
ครับก็เอาไว้เฮิมไปขายติบัดฮุ่งสุกไปขายครับเขาก็ซื้อดีเฮาก็ปล่อยให้มันเฮิม
แฮ่งซื้อดี โอ้ ยแม่นอีหลีล่ะตำบักหุ่งเหิมประมาณนี้แฮ่งแซ่บเนาะ
ครับก็ค่อย ครับเฮาก็ขายเฮิมเอา
บักหุ่งอ้ายดกแรงต้นมีแต่ต้นดกๆพี่น้อง
ครับ ครับ
ขายซุอย่าง
ครับก็ไก่แหน่ไก่เขาก็ซื้อ
มี เนี่ย ไก่บ้านอีก
ครับ
น่านหมูฮอดยามหมูก็หมูอีก
หมูก็ลูกหมูออกก็แม่นครับ
โอ้ยพี่น้อง มันเกิ
ก็พอได้เสริม
นไอ้เฮ็ดนาปีหนึ่ง2ไร่นี่มันเกิน 9กระสอบแล้วบ่คะ
โอ๊ยมันเกินมัน เปรียบเทียบกันบ่ได้เดะกับนานั่น จั่งว่าอยากให้พี่น้องมาเฮ็ดนำกันอยู่มีที่ครับ
2ไร่ได้9กระสอบ10 กระสอบว่าซั่นพี่น้องเอ้า
ครับ เป็นมันโนนอีหลีครับที่ดอนอีหลีตรงนี้ครับกล้วยก็บ่คิดหยังมากมายคิดเอาเครือละร้อยโลด
ค่ะ โอ
ครับ
้
คิดเอาเครือละร้อยครับ
นั่นเห็นบ่ อาทิตย์หนึ่งก็ออกจักเครืออ้ายหลายเครืออยู่บ่
ครับ ลางเทื่อก็หกครับเทื่อก็ห้าเทื่อก็แปดครับแล้วแต่
เออน่ะแล้วแต่
ครับ
อยากได้เท่าใดก็ตัดเอาเท่านั้น
ครับ <chuckles>
<laughs> ซั่นตั่วเนาะ
ครับก็ไปส่ำนั้นล่ะ
เอามีความสุขเนาะอ้ายเนาะมันดีกว่าเก่าหลาย
ครับอยู่ไปจั่งซี้
ต่อไปนี้ก็คืออยู่สวนอยู่นา
ครับ
บ่ได้กินปลาทูแล้วเนาะ
กินก็แนวอั่นใดบ่มีนั่นล่ะลูกหลานก็ซื้อมาสู่กินครับ
เออ ก็บ่ค่อยได้เที่ยวเข้าไปซื้อปลาทูแล้วตั่ว
ครับบ่คือเก่าแล้วบ่ได้ไปจกไข่ในรังแล้วบัด <laughs>
โอ๊ยพี่น้องเอ้ยม่วนหลายเอาละนะคะ
ครับ
เป็นสวนเกษตรผสมผสานที่อ้ายเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าดีต่อใจพี่น้องคะ
ครับ
ผู้ใดสิเฮ็ดก็ลงมือเฮ็ดโลดเนาะอ้ายเนาะ
เฮ็ดลงมือเฮ็ดครับ
จ้ะจ้ะ ดีหลาย
ครับ
ขอบคุณหลายค่ะอ้ายมื้อนี้ขอบคุณเอื้อยขอบคุณอ้ายขอบคุณสุคนเนาะพู้นอยู่ฝั่งพู้นนะขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายค่ะขอบคุณค่ะที่แบ่งปันขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับสาวน้ำยืนครับมาเยี่ยมยาม
ขอบ ค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่กัน มีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้ะ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ